สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ตั้งคอกีตาร์นะครับ คือถ้าเกิดเราซื้อกีตาร์มารู้สึกบาร์นี้เล่นแล้วมันสูงเนี่ย มันเจ็บมือนะมันสูงเนี่ยเราก็จะกดใช้พลังนิ้วเยอะ จะเจ็บมือสูง ก็ผมแนะนำว่าเอาหกเหลี่ยมไอ้ตัวที่มีรูเนี่ย มันสำคัญข้างล่างนี่จะมีรูนะเนี่ย เราก็หกเหลี่ยมเนี่ย ที่เขาให้มากับกีตาร์เนี่ย มาตั้งคอครับเข้าไปในรูนี่ครับ เราก็จะ เนี่ยเข้าไปแล้ว หมุนขึ้นครับ หมุนขึ้น หมุนขึ้นหย่อนสายก่อนนะฮะแล้วหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น 4-5 ทีครับแล้วเราก็เล่นใหม่ ถ้าเกิดมันยังแข็งอยู่ฮะเราก็หมุนอีกสัก 4-5 ทีครับหมุนขึ้นเนี่ยหมุนขึ้นมาเนี่ยรูตรงนี้ฮะ นะสำคัญนะครับแล้วกีตาร์มันเนี่ยคอมันจะคด จะขึ้นมาอย่างนี้ จะขึ้นมามันจะนิ่มขึ้นสายจะนิ่มขึ้นนี่ครับมัน ก็จะเล่นได้เพราะๆครับเนี่ยวิธีการตั้งคอกีตาร์เนี่ย หรือถ้าเกิด มันจมติดเสร็จนะครับ เราก็หมุนลงครับ หมุนลงเนี่ย เอาเนี่ยตัวตั้งคอเนี่ยหกเหลี่ยมเนี่ยหมุนลงด้านนี้ หมุนลงมาหมุนลงมาเหมือนกับ ตั้งคอขึ้นเนี่ยหมุนลงมา 4-5 ทีแล้วขึ้นสายใหม่แล้วก็ลองเล่นดูถ้าเกิดมันยังติดเฟดอยู่ก็หมุนอีกสัก 2-3 ครั้งฮะ มันก็จะปกตินี่กีตาร์ดีมันต้องนิ่มครับจับคอร์ดง่ายครับเนี่ย วิธีนะเปลี่ยนคอร์ดก็ เสียงจะดีครับกีตาร์ดีเลยฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆผมจะมาสอนวิธีตั้งคอนะที่ ครั้งที่แล้วก็วิธีซื้อกีตาร์ครับแต่นี้ตั้งคอจากซื้อมาแล้วคอมัน เล่นไม่ได้หรือสายมัน สูงเราก็ตั้งแบบที่ผม อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับอย่าลืมครับ คลิปหน้าผมจะสอนอะไรก็ติดตามด้วยครับอย่าลืม ติดตามด้วยครับขอบคุณครับ